ก็ไม่ได้ไปมาตั้งแต่ <laughs> มาที่นี่ก็ไม่ได้กลับไปที่เก่าเลยครับ สวัสดีครับ ก็ชื่อศรัณย์ รวีเรืองรองนะครับ ชื่อเล่นชื่อไปครับ ได้มาจัดฟันใสกับ InnoDent ครับ มันเริ่มต้นจากที่ผมอะสนใจการจัดฟันใสก่อนนะครับ ก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปถามปรึกษากับคลินิกที่ไปขูดหินปูน ไปดูแลสุขภาพฟันประจำ ถามเขาว่าเขามี process การจัดฟันใสยังไง การดูแลรักษาเงี้ยก็ไปขอข้อมูลเขาทั้งหมด เขาก็สแกนฟันเนี่ยแหละ เอ็กซเรย์ดูทั้งหมดเขาก็วาง pattern แล้วว่าเขาจะทำยังไงบ้าง แต่ว่าคุณหมอที่จัดฟันที่นู่นนะเขาแนะนำกระบวนการของผมเป็นแบบจะมีการกอฟันที่จะทำให้เสียเนื้อฟัน เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดฟันไงครับ แล้วก็จบลงด้วยที่พี่สาวครับเคยจัดฟันใสที่นี่กับคุณหมอ ก็เลยถามพี่สาว พี่สาวก็ให้รายละเอียดมา ก็ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอถามรายละเอียดต่างๆ วิธีการกระบวนการการดูแลรักษาครับ คุณหมอก็ให้ข้อมูลดี ให้เราเห็นภาพว่ากระบวนการมันจะทำงานยังไงของการจัดฟันใสครับ ที่มาชอบที่นี่แล้วก็ตัดสินใจทำกับ InnoDent เลยอ่ะ เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเคสผมอ่ะไม่จำเป็นต้องกอฟันก็ได้ คุณหมอสามารถหาพื้นที่ในช่องปากเราอ่ะเพื่อหมุนฟันแล้วก็จัดฟันเราได้ทันที เป็นเคสที่ถือว่าไม่ยากก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ครับ อยากขอบคุณทีมงานทุกท่านครับ ก็ process การจัดฟันนะครับ มันก็เป็นระยะเวลานานครับ เป็นหลักปี หนึ่ง ปีถึง สอง ปี ก็ขอบคุณทีมงานทุกท่าน คุณหมอทุกท่านที่ดูแลมาตลอด ให้ process การทำงาน การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองอะไปได้อย่างราบรื่นครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร อันดับแรกครับ อยากให้ทุกท่านน่ะที่กำลังสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการจัดฟันนะครับ หรือการดูแลรักษาสุขภาพฟันน่ะ ข้อมูลเชิงลึกมากกว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะ ก็คือการเข้ามาถามที่คลินิกนะครับ ก็อยากให้ InnoDent เป็นตัวเลือกหนึ่งในการเข้ามาถามข้อมูล ไม่ว่าจะจะเป็นกับพนักงานผู้ช่วยเอง หรือว่าเป็นคุณหมอเองครับ ก็คิดว่าทุกท่านน่ะสามารถให้ข้อมูลตอบความสงสัยไขข้อสงสัยได้ทั้งหมดครับ ถ้าสมมติเรามีข้อสงสัยอะไรอ่ะ ทาง InnoDent เขาก็จะมี ไลน์ อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาดูครับ